สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับ Hunnynoy ศรีอีสานเนาะค่ะเนาะ อ่า ฮะ Hunnynoy มีเรื่องจะเว้าให้ฟัง Hunnynoy ฝัน ฝันอีหลีเดะนี่ ฝันเรื่องจริง ฝันแบบว่านอนหลับไปแล้วฝันจั่งซี้ล่ะ ก็ลืมคิดพ้อไปว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อบุญ บุญข้าวสากเนาะ มื้อเช้าก็บ่ได้ไปใส่บาตรเดะ ก็คิดในใจว่าอยากนอนแรง จักมื้อใดเป็นมื้อใดบ่รู้เรื่องล่ะ บุญก็เฮ็ดเรื่อยเรื่อยอยู่ คิดจั่งซี้นั่นนะ บัดนี้ก็เลย พอนอนหลับไปแล้วฝัน ฝันว่าคือจั่งไปศาลแม่ฮันนี่ ศาลศรีสะเกษแหม ไปฮอด ไปฮอดศาลเลาแล้ว แล้วเป็นคือจั่งบ้านเลา คือจั่งศาลเลานี่ล่ะ ไปฮอดแล้วไป เอ้า อั่น แล้วเห็น ไปเห็นคนหนึ่ง แม่หญิงคนหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่หั้นอยู่ อั่น ก็เลยว่าจั่งซี้นะ อั่น แม่หวัดดีจ้า หนูมาหาแม่ฮันนี่จ้า แม่ฮันนี่อยู่บ่จ้า ว่าซั้นเลยว่า เพิ่นละ เพิ่นละบอกว่า โอ๋ อีหล่าแม่ฮันนี่บ่อยู่ตั่วลูก แต่ว่าแม่ใหญ่นั่นบ่ได้ขึ้นไปนั่งเทิงเทิงศาลเดะ ในความฝันคือจั่งว่าศาลนั้นแม่ แม่เลาบ่อยู่ ประมาณว่าบ่ บ่มีคนอยู่บ้าน บัดนี้ก็เลยว่า เอ้า เพิ่นเลยว่าแม่ฮันนี่เลาบ่อยู่แต่ตั่วลูก แม่นั่งเฝ้าศาลให้เลาอยู่นี่ เลา อั่น ไป อั่น เลาไปหาแม่ผึ้งพุ่มพวงอยู่สุพรรณ เพิ่นว่า <laughs> อันนี้เรื่องจริงหนูฝันอีหลี เลาไปเล่นนำแม่ผึ้งพุ่มพวงอยู่สุพรรณตั่วลูก เลาบ่อยู่ว่าซั้น บัดนี้หนูก็สะดุ้งตื่นขึ้น หนูก็รู้เมื่อขึ้นเนาะพี่น้อง หนูก็เลยมานั่งคิด เอ๊ะ เลาไปจั่งใดของเลา ไปเล่นนำแม่ผึ้งพุ่มพวงอยู่สุพรรณว่าซั้น เลาคือรู้จักไปเป็นของเลา เอ้า ขนาดมื้อ มื้อนี้มันเป็นมื้อ อั่น บุญ บุญข้าวสากเนาะ เลาสิไปเล่นนำแม่ผึ้งพุ่มพวงจั่งใดว่าซั้นในฝัน เอ่อ อั่น อยู่ใน ในความคิดหนูนั่นนะ หนูตื่นขึ้นมาแล้วหนูว่า คือฝันแบบนี้ว่าสิตีเป็นเลขจั่งใด สิคิดเป็นเลขจั่งใดดี อิหยังก็คิดไปนั่นนะ แม่ผึ้งพุ่ม เอ่อ แม่ แม่ฮันนี่ <laughs> เลาบ่อยู่ตั่วลูก เลาไปเล่นนำแม่ผึ้งพุ่มพวงอยู่สุพรรณเพิ่นว่า หนูก็มานั่งคิด โอ้ กูสิตีเป็นเลขตัวใดดีน้อว่าซั้น สิตีเป็นเลขตัวใดดีน้อ ก็คิดอยู่ผู้เดียวอยู่เดะ ก็เลยบ่ซื้อเลขอิหยังเลยมื้อนี้ เลขลาวก็บ่ซื้อ ฮานอยก็บ่ซื้อ อิหยังก็บ่ซื้อ บ่ซื้ออิหยังจักอย่างมื้อนี้ เพราะว่าบ่แน่ใจว่าสิตีว่าตัวใด ว่าแม่ฮันนี่ว่าเลาไปหาแม่ผึ้งพุ่มพวงอยู่สุพรรณ เลาไปเล่นนำแม่ผึ้งพุ่มพวงว่าซั้น เขา อั่น หนู หนูไปศาลเลานั่น ไปฮอดศาลเลาก็มีรูป มี มีหุ่น มีหุ่น มีหยังธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าหั้น อั่น มีหุ่นมีหยัง เสื้อผ้าหน้าแพร ชุดไทยชุดหยังก็มีเบิด อยู่ในความฝันน่ะ แต่ว่าหั้นบ่เห็นแต่ตัวคน แต่ว่าเห็นยายนั่นนั่งเฝ้าอยู่ แล้วก็มีคนอยู่ อยู่ อยู่ข้างล่างศาลนี่ ก็มีคนหลายย่างไปย่างมาอยู่นั่นน่ะ ก็บ่ได้รู้จักไผจักคน แล้วเห็นยายนั่นนั่งอยู่ทรงเด่นกว่าหมู่ ก็เลยย่างไปถาม ยาย อั่น แม่แม่ อั่น แม่ฮันนี่ไปไสน้อ หนูว่าสิมาหาแม่ฮันนี่ว่าซั้น เหลียวขึ้นไปเทิงศาลเลา เทิงเรือนเลาที่ว่า Hunnynoy เคยไป เคยไปเฮ็ดไว้ศาลใหม่เลานี่ล่ะ เคย เคยไป อั่น เบิ่ง ก็เลยว่าเหลียวเข้าไปเบิ่งจั่งบ่ บ่เห็นไผเห็นแต่รูปกับพานบายศรีบายหยังจั่งซี้นะ ก็เลยว่า เอ้า แม่ แม่ฮันนี่ไปไส หนูว่าสิมาหาแม่ฮันนี่ว่าซั้น แม่ฮันนี่บ่อยู่ลูก เลาไปหาแม่ผึ้งพุ่มพวงอยู่สุพรรณตั่ว เลาไปเล่นนำแม่ผึ้งพุ่มพวง เพิ่นว่า <laughs> เลาก็ไปเป็นของเลาเนาะว่าซั้น ตื่นขึ้นมามานั่งคิดผู้เดียวเลาก็ไปเป็นของเลา เอ้า จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ไผตีเป็นเลขเป็นก็ซอยตีแหน่เด้อจ้าเด้อ